ส้มตีนงัวครับ เทื่อแรก ข้อยว่าเป็นเมนูกับแกล้มส่วนหลาย มันคือเอ็นเนาะ มันต้องลองกินเทื่อแรกครับ ใส่ลูกโดด กรุบกรุบดี คันแข้ว